สวัสดีครับ วันนี้แบมอยู่ที่หมู่บ้านมัณฑนา วัชรพล-รามอินทรา 1 บ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่ถูกพัฒนาโดยนักพัฒนาที่มีชื่อเสียงอย่าง Land and House พื้นที่ตัวบ้าน 52.50 ตารางวา โดยมีพื้นที่ใช้สอย 126 ตารางเมตร ภายในตัวบ้านประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 2 ที่จอดรถ ในบ้านกว้างขวางมีหน้าต่างรับแสงหลายจุดทำให้บ้านดูปลอดโปร่งโล่งสบาย ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน มาดูที่ชั้น 2 กันบ้าง มี 1 ห้องนอนเล็ก และ 1 ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวพร้อมระเบียงหน้าต่างรับแสงมีหลายจุด ทรัพย์ตั้งอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียนและมหาวิทยาลัย สนใจทรัพย์รายการนี้เข้าดูได้ที่ bam.co.th ขอบคุณครับ